กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักครับ อยู่กับผม HotspringCat กับเกม Yggdra Chronicle นะครับ โดยวันนี้ผมจะมาทำการสรุป tier list นะครับผมในส่วนของการลง PVE กันนะครับนะ โดยข้อมูลที่เรามาใช้ในการสรุปในส่วนของ tier list รอบนี้ครับ จะเป็นข้อมูลในส่วนของการใช้งานในการลง raid boss นะครับ รวมถึงการลงด่านทั่วไปนะครับ รวมถึงการลงกิจกรรมต่างๆ มีตัวละครตัวไหนบ้างครับที่มีการเรียกว่าหยิบจับมาใช้บ่อยนะครับนะ ก็มาเริ่มกันเลยครับ โดยอย่างแรกครับผมขออธิบายในส่วนของตัว tier ต่างๆ ก่อนดีกว่านะครับนะระดับ S ครับผม meta ใช้ยาวนะครับผมอันนี้จะมีการหยิบจับมาใช้บ่อยถึงบ่อยมากๆนะครับและ A ครับผมเก่งใช้เรื่อยๆนะครับนะเรียกว่าไม่ S ก็ A เนี่ยนะครับผมจะมีการหยิบจับมาใช้งานต่ออีกทีนึงนะครับ ระดับ B ครับผมนะสามารถใช้แทนในส่วนของตัวละคร S กับ A ได้นะครับนะและระดับ C ครับผมจะเป็นการจัดเฉพาะทางนะครับโดยระดับ C ครับผมบอกไว้ก่อนว่าไม่ใช่ไม่เก่งนะครับมันเก่งนะเพียงแต่ว่ามันจะเป็นการใช้งานเมื่อเรามีการจัดทีมนะครับผมระดับหนึ่งออกมาและตัวละครระดับ C ครับผมจะเป็นตัวเสริมนะครับจะไม่ใช่ตัว key หลักก็คือมันจะเป็นตัวเสริมทำให้ทีมของเราที่จัดมามากขึ้นกว่าเดิมจะเก่งขึ้นนะครับนะ อย่างเช่นตัวของดาโกนิก้านะครับนะถ้าเกิดคุณจัดทีม DoT โอเคนั่นแหละดาโกนิก้าจะได้ใช้แต่ถ้าเกิดคุณไม่เล่นสายในส่วนของซีรีส์ DoT นะครับดาโกนิก้านี่คือไม่ต้องใช้เลยนะครับไปใช้ตัวอื่นอาจจะเก่งกว่าซะด้วยซ้ำนะครับนะส่วนระดับ D นะครับนะเรียกว่าไงเดีย ไม่ค่อยจะมีการใช้งานหรือเรียกว่าใช้งานต่ำมากๆถ้าจะใช้งานจริงๆเนี่ยส่วนใหญ่จะมีเงื่อนไขนะครับในส่วนของการเพื่อเอาในส่วนของโบนัสต่างๆหรืออาจจะมีบางอย่างที่ ตัวด่านระบุให้เราเล่นนะครับนะอันนี้ก็ว่ากันไปนะครับเอาละว่าแล้วก็มาเริ่มนะครับผมในส่วนของ rank S กันหน่อยดีกว่านะครับโดย rank S ครับนะก็จะมีใครบ้างมียูเลียอาบิสแพทริเซียลิซ่าเซเดเรและก็ตัวของเฮเลนานะครับอันนี้ก็คือตัวละครที่มีการหยิบจับมาใช้งานบ่อยถึงบ่อยมากๆนะครับโดยเฉพาะแท้งเฮเลนานะครับผมเรียกว่าเป็นแท้งที่เรียกว่าพึ่งพาได้ทุกช่วงเลยก็ว่าได้นะครับนะเซเดเรนะครับผมบอกได้เลยว่าถ้าเกิดคุณตี raid boss นะครับนะเซเดเรครับผมจะเป็นตัวที่เรียกว่าทำ damage ได้เวอร์มากๆนะครับและก็แพทริเซียกับลิซ่าครับสองตัวนี้เป็นตัวสนับสนุนฟื้นฟูนะครับนะที่มีความสามารถในเรื่องของการเพิ่มพลังงานทั้งคู่นะครับนะเพียงแต่ว่าแต่ละตัวก็จะมีการสนับสนุนแตกต่างออกไปอันนี้ก็ดูเอากันละกันนะครับนะและก็คนละธาตุด้วยนะก็ดังนั้นการใช้งานก็ดูเอาตามความเหมาะสมอาบิสนะครับนะตัว boost damage ไม่ว่าจะเป็นกายภาพหรือเวทรวมถึงการจับศัตรูนะครับผมหลงไหลนะครับเพื่อเพิ่ม damage ก็โอเคยูเลียครับตัวเพิ่มในส่วนของพลังงานและก็สถานะลดเกราะและยังมีในส่วนของเสียเลือดนะครับเรียกว่า rank S นี่คือ meta ที่มีการหยิบจับมาใช้บ่อยถึงบ่อยมากๆเลยครับนะใครมีตัวละครเหล่านี้ครับผมสามารถฝากอนาคตนะหรือทุ่มของทั้งหมดครับผมกับตัวละครเหล่านี้ได้เลยนะครับ ต่อไปครับผมก็คือในส่วนของ rank A นะครับนะเรียกว่ามีการใช้งานอย่างต่อเนื่อง และก็มีการใช้งานเรื่อยๆเลยนะครับนะโซเนียสุดยอด damage สายกายภาพนะครับนะแล้วก็คาริสครับผมอันนี้เป็นคาริสแดงนะคาริสแดงครับผมจุดเด่นก็จะเป็นการตีออตีทะลุนะครับนะและก็ยังได้ในเรื่องของเวลาเจอศัตรูที่มีเกราะหนาๆหรือกลางโล่นะครับนะคาริสครับผมถือว่าเป็นตัวละครที่พึ่งพาได้เลยครับโรเลต้านะครับผมนะเป็นตัวสนับสนุนนะครับนะก็ยังได้ส่วนของสถานะผิดปกติด้วยนะครับนะก็ถือว่าโอเคด้วย นะครับผมโนล่าครับตัวละครจับแช่แข็งนะครับนะสามารถ stun ได้ยาวๆ แล้วก็มีสถานะแข็งกัดติดไปด้วยครับสเตฟานีนะครับผมนะตัวละครโจมตีเผาไหม้ตีเวทแรงตีขี้แรงถึงดับหนึ่งนะครับแล้วก็ยังได้ในส่วนของการหัวโจกในส่วนของทีมเผาไหม้ครับอิสกานะครับนะก็เป็นตัวตีเวทออสถานะเสียเลือดครับถือว่าโอเคอยู่นะครับนะนายุตะครับผมตัวตีเวทเดี่ยวก็โหดรวมใหญ่ก็ดีนะครับนะก็ถือว่าโหดทั้งคู่ครับในส่วนของตัวละครนายุตะแถมยังพึ่งพาในโหมดของ arena ได้ด้วยนะครับ ต่อไปครับผมตัวละครใช้แทน meta นะครับนะตัวละครเหล่านี้ครับผมนะก็จะมักจะเอาไปแทนตัวละครข้างบนนี้เวลาเราขาดตัวละครตัวไหนขึ้นมานะครับมาเริ่มจากเหล่าแท้งกันก่อนดีกว่านะครับนะถ้าเกิดใครที่ขาดแท้งดีๆนะครับผมนะก็จะมีในส่วนของตัวบารูรุนะครับผมมิคาเอลเออร์ชูล่านะครับมารูรุเป็นแท้งใช้งานทั่วไปนะครับผมนะมิคาเอลแท้งงานกายภาพเออร์ชูล่าแท้งเวทครับนะ แน่นอนว่าคุณไม่ได้ใช้หรอกเหล่านี้ถ้าเกิดคุณมีเฮเลนานะครับนะแต่ถ้าเกิดการจัดทีมบางครั้งก็ต้องพึ่งในส่วนของแต่ละทีมตามไปด้วยนะครับ เอริกะนะครับผมนะตัวละคร stun ง่ายนะครับผมนะแล้วก็มีความสามารถในเรื่องของการช่วยนะครับนะบางครั้งเราต้องการตัวละคร CC ดีๆเอริกะพึ่งพาได้ครับยูนะ skill อัมพาตไฟฟ้าช็อตและฮิวได้ด้วยนะครับนางยีตัวตีออแผงหลังตีแรงนะครับอันนี้ก็เดชินเดียวกันนะและต่อมานะครับผมอาซากิครับนะตัวตีโหดขโมย buff ฝ่ายตรงข้าม ถือว่าน่าสนใจมากนะครับไอชานะครับผมนะตัวตี target เดี่ยวเผาไหม้นะครับนะก็โหดมากถ้าเกิดเอาไปเล่นคู่กับสเตฟานีก็ยิ่งโหดเข้าไปใหญ่นะครับนะเอมิลี่ครับตัวลดเกราะเวทล้าง buff นะครับนะแล้วก็ตัวเร่งพลังงานให้กับปาร์ตี้เช่นเดียวกันโมโมะนะครับผมนะตัวลดเกราะกายภาพนะครับผมคล้ายๆกับเอมิลี่เลยนะเพียงแต่ว่าเป็นสายกายภาพแทนและก็มีเอฟเฟกต์การฟื้นฟูลดการฟื้นฟูด้วยนะครับนะก็โอเคอยู่นะก็ถือว่าเป็นตัวละครที่เวลาตัวละครสาย SIA ครับผมขาดตัวไหนก็ใช้ตัวละครตัวนี้แทนได้นะครับทีนี้ก็จะมาพูดถึงในส่วนของตัวละครสายเฉพาะทางกันบ้างดีกว่านะครับนะซีเวียครับผมทีมเคาน์เตอร์นะครับนะใครที่อยากจะสนใจจัดทีมเคาน์เตอร์ในอนาคตก็จัดไปได้ครับเซลมานะครับผมนะใครที่ต้องการ damage hit แรงๆหรือเจอพวกศัตรูที่มันชอบมีการฟื้นฟูเลือดนะครับนะเราก็สามารถใช้เซลมาครับผมตุ้มเดียวตายนะครับนะมิโคโตะครับนะตัวละครสายในส่วนของการรักษาเป็นหลักนะครับผมรักษาหรือป้องกันกายะหรือต้องการสถานะนะครับผมนะก็มิโคโตะตามได้เลยนะครับนะนาจาเปิดก่อนได้เปรียบนะครับตามนี้เลยครับเมวิสตัวสุดยอดอัมพาตก่อกวนรับประกันความน่ารำคาญนะครับนะและก็ตัวของออร่าครับผมตัวล้าง buff นะครับนะ แล้วก็ตัวของ มาริเบลนะครับผมนะเป็นตัวตีคีแรงๆนะครับผมนะใครต้องการอะไรง่ายๆคีแรงๆก็จัดไปเลยครับเบลล่าครับผมจะเป็นตัวที่เอาไว้ป้องกันพวกสถานะนะครับนะก็น้องแกล้างสามารถล้างสถานะได้ครับลีเดียตัวต่อยจับหลับนะครับนะถ้าเล่นดีๆก็ถือว่าโหดใช้ได้เลยแต่ใช้คอมเล่นนะครับมั่วซั่วมากนะครับในส่วนของตัวลีเดียนะครับนะ นะครับนาจาสามคาไปก่อนนะครับนะขอขับไปก่อนครับดาโกนิก้าบอกไปเรียบร้อยนะครับผมนะเป็นพวกสายไอ้นี่ทั้งนั้นครับนะดาโกนิก้าเป็นสาย debuff สาย dot นะครับนะ โมลาน่าครับผมตัวสอยหลังสวยๆตัวหนึ่งนะครับนะซาร่านะครับผมนะตัวสนับสนุนในส่วนของขาสายเผาไหม้นะครับนะมี skill ผนึกที่ถือว่าโหดด้วยก็และยังมีในส่วนของ skill เพิ่ม damage นะครับติดมาด้วยอีกฮะนะ มีอานะครับผมนะตัว damage ง่ายๆเลยครับนะคล้ายๆกับตัวของมารีเบลครับผมแต่มารีเบลเป็นสายคีนะครับผมนะมีอานี่คือ damage เต็มๆเลยครับนะเลียก็ได้ครับจะเรียกเลียก็ได้หรือเรียกเลียอาก็ได้อันนี้แล้วแต่นะครับ โอเคพวกสายดีผมไม่ค่อยได้เล่นนะครับนะถึงเคยเล่นก็พุ่งตรงว่าไม่ประทับใจสักทีนะดังนั้นผมขอพูดไม่พูดถึงกันละกันนะครับนะก็ประมาณนี้ครับผมในส่วนของตัวละครแต่ละตัวนะครับนะย้ำอีกรอบหนึ่งครับผม rank C ไม่ใช่ว่าห่วยนะเพียงแต่ว่ามันเป็นการจัดทีมเฉพาะทางจริงๆนะครับนะดังนั้นเราอาจจะได้เล่นตัวละครเหล่านี้ในบางเหตุการณ์จริงๆนะส่วนตัวละคร rank S กับ A นี่คือไม่ต้องห่วงครับคุณได้วนเวียน target แถวนี้เยอะนะครับนะส่วนถ้าเกิดใครขาด S กับ A ก็สามารถใช้ B แทนได้นะครับสรุปในส่วนของการจัด tier นะครับผม tier list นะครับ PVE ประมาณนี้นะครับหากใครมีข้อโต้แย้งอะไรหรือมีคำถามอะไรก็สามารถสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับวันนี้ผม HotspringCat ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายครับทุกคนสวัสดีครับ